ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนายกระเบื้องกันอีกเช่นเคยนะก็สำหรับ ARK ในวันนี้อาจจะทำมาแค่ตอนเดียวนะครับกับตอนนี้เนาะแล้วเออเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกคลิปนึงให้กับทุกๆคนได้ลองไปฟังดูนะครับพอดีว่าผมมืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะก็เลยเดี๋ยวลองไปหานิยายใหม่ๆทำดูแต่ทีเนี้ย แค่ทำเพื่อให้ทุกๆคนได้ฟังแค่ตอนแรกเฉยๆเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปติดตามอ่านกันเอาเองนะแต่ว่าอาร์คก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องหนึ่งเดียวของเรากันต่อไปจนกว่ามันจะจบนะครับผมเอาละไปเข้าสู่เนื้อหา Ark Legend กันดีกว่าจริงๆแล้วผมอัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็คิดมาคิดมาเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่าทุกคนก็ลบไปไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่อัดไปหลายเทคแล้วนะทุกคน ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ทักษะเทวะ ความกังวลของข้า ยิ่งมามันก็จะยิ่งมากขึ้น ขณะที่เฝ้ามองเสาคุ้มกันอยู่ทุกวันวี่ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เจ้ามาเพื่อเรื่องของวอเดลาสและเจ้าได้ใช้พลังอันยิ่งใหญ่กับความกล้าหาญที่มีเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเผ่าดาโกเนียนอัคคีจนได้รับซึ่งอิสรภาพ เจ้านั้นได้แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะ คุณสมบัติที่วีรบุรุษผู้หนึ่งพึงจะมี ในฐานะคนทรงเจ้าคนสุดท้ายของเผ่าดาโกเนียนอัคคี ข้าต้องรับผิดชอบต่อสิ่งตอบแทนกับเรื่องที่เจ้าได้กระทำเพื่อพวกเรา อะ รางวัลภารกิจงั้นเหรอ ดวงตาของอาร์คตอนนี้ทอประกายอย่างเห็นได้ชัด เดิมทีอาร์คก็ไม่ได้สนใจเรื่องของลูมิเนสอยู่แล้วกับเรื่องการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์เป็นเพราะว่าอย่างไรนี่ก็เป็นไปตามบทบาทของเกม กล่าวกันตามตรงแล้วเขา จะทำอะไรได้กันล่ะนอกเหนือซะจากว่าต้องโศกเศร้าร่ำไห้ เขายังคงเป็นกังวลด้วยซ้ำว่ารางวัลหลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จนั้น จะได้รับหรือเปล่าในขณะที่ฟังลูมิเนสพูดไปด้วย แต่ว่าบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเมื่อเขารู้ว่ากำลังจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตามข้ามา ลูมิเนสหันร่างไปก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ปราสาทดาโคเนียน อืมจะได้อะไรกันนะ เราช่วยเหลือเผ่าดาโคเนียนอัคคีได้เพราะแบบนั้นไม่น่าใช่ของเล็กน้อยแน่ มันจะต้องดีมากเลยต่างหากล่ะ กว่าจะทำสำเร็จได้เราก็ผ่านความยากลำบากมาไม่น้อยเลยนี่นะ อาร์คตอนนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังในขณะที่เดินตามไป ลูมิเนสได้พาอาร์คไปยังศูนย์กลางของปราสาทซึ่งมีรูปปั้นหินชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีคอยล้อมเอาไว้เป็นวง ที่ตรงกลางนั้นมีแท่นบูชาอยู่ ลูมิเนสนำอาร์คไปยังแท่นบูชาดังกล่าวแล้วจึงค่อยเอื้อนเอ่ยคำ ขึ้นไปบนแท่นสิ ฮะ อะไรกัน ไม่ใช่ว่าจะมอบไอเทมให้เหรอ หรือว่าจะเป็น พรแห่งอัคคีอีกแล้วนะ บรรยากาศกลับกลายเป็นตึงเครียด แน่นอนว่าพรแห่งอัคคีนั้นช่วยมอบภูมิต้านทานธาตุไฟและการเผาไหม้เพิ่มเติมให้ และเขาได้รับมาก่อนหน้าแล้ว ก่อนที่จะเข้าภายในเสาคุ้มกัน ตัวเขาก็คาดหวังว่าจะได้รับพรอัคคีอีกครั้งอยู่ก็จริง แต่ว่างานในครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นสิบวันจึงจะสามารถสำเร็จภารกิจได้ แต่ก็จะพูดแบบนั้นเสียทีเดียวก็ไม่ได้ เจ็ดวันเขาใช้เวลาไปกับพวกเวนดิโก้ แต่ว่าหากพูดแล้วว่าไม่ใช่ตอนเข้าเมืองดาโกเนียน เขาต้องประสบพบเจอกับอาการค่าสถานะถูกลดทอนจนสิ้นกำลังหรอกหรือยังไง หากว่าต้องได้รับพรแห่งอัคคีหลังจากที่ฟันฝ่าปัญหามากมาย เขาคิดว่ามันออกจะไม่เหมาะสมไปอยู่บ้าง แต่ว่าเวลาให้คิดนั้นมีไม่มากนัก ลูมิเนสตอนนี้ได้ใส่คาถาในมือก่อนที่จะปักลงไปกับพื้นและตะโกนเสียงดัง ไฟต้นกำเนิด โปรดประทานพรให้วีรบุรุษที่ถูกเลือกโดยไฟอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย และแทบจะในทันที รูปปั้นของชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีที่รายล้อมเขาเอาไว้ก็เริ่มขยับ ทุกๆใบหน้าล้วนแล้วแต่หันเข้าหาแท่นบูชาก่อนที่จะอ้าปากเปิดออกมาและพ่นไฟเป็นสายทางยาวออกมา เพียงพริบตาเขาถึงกับถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงจากรูปปั้นนับสิบที่พ่นไฟออกมาพร้อมๆกัน ในขณะที่อาร์คตกอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงนั้น แสงสว่างสีขาวก็ได้ปรากฏขึ้นพร้อมกับหน้าต่างข้อมูล ติ้ง เพราะแท่นบูชาไฟอันศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้เรียนรู้ทักษะต้นกำเนิดแห่งดาโกเนียนอัคคี ต้นกำเนิดแห่งดาโกเนียนอัคคี ทักษะระดับเทวะ หลังจากที่ได้รับพรจากแท่นบูชาไฟอันศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้กลับกลายเป็นนักรบผู้กล้าหาญซึ่งถูกเลือกโดยชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีให้ได้รับทักษะอันเป็นที่สุด ต้นกำเนิดแห่งดาโกเนียนอัคคี คือทักษะที่สามารถทำให้เกิดการระเบิดขึ้นในฉับพลัน ทักษะนี้จะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ มันได้ถูกส่งต่อกันมาจากผู้พิทักษ์แห่งวิหารรุ่นสู่รุ่น เมื่อใช้งานต้นกำเนิดดาโกเนียนอัคคี ท่านจะได้รับการยอมรับโดยพลังศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ร่างกาย และทำให้เกิดเอฟเฟกต์ดาโกเนียนอัคคีอมตะ หมายเหตุ ทุกการโจมตีเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ สามร้อย หน่วย ความเร็วการโจมตี ความเร็วการเคลื่อนที่ และอัตราการตอบสนองจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูทั้งหมดที่โจมตีท่านจะได้รับความเสียหายธาตุไฟ สิบถึงหนึ่งร้อย หน่วย ภูมิต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และสมาชิกปาร์ตี้ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง จะได้รับภูมิต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทักษะทำงาน ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่จะได้รับความเสียหาย หนึ่งพัน หน่วย และฟื้นคืนพลังชีวิตของผู้ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย ท่านได้เรียนรู้ทักษะระดับเทวะ ทักษะระดับเทวะเป็นทักษะระดับสูงซึ่งถูกส่งต่อกันจากเทพโบราณที่ถูกลืมเลือน มีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นหากมนุษย์จะได้เรียนรู้ทักษะนี้นั่นก็คือผ่านเคล็ดวิชาโบราณที่หลงเหลืออยู่ภายในโลก นอกจากนี้มันยังต้องใช้พลังงานอันมหาศาลหากต้องการจะใช้พลังแห่งทวยเทพ นั่นจึงทำให้มนุษย์สามารถใช้ทักษะระดับเทวะได้เพียงแค่ภายในพื้นที่พิเศษ ทักษะนี้จะช่วยเสริมความสามารถให้กับผู้ใช้งานอย่างยิ่งยวดในรัศมีแถลงการพื้นที่ ทักษะระดับเทวะสามารถใช้งานได้เมื่ออยู่ในระยะแถลงการพื้นที่โดยอาชีพของท่าน หากท่านออกจากพื้นที่หลังจากการใช้งานทักษะเทวะ เอฟเฟกต์ทั้งหมดจะหายไป ฮะ ทัก ทักษะระระดับเทวะ ปากของอาร์คแทบจะอ้าเหวอกว้างหลังจากที่ได้เห็นหน้าต่างข้อมูล ทักษะนี้นั้นให้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปถึงห้าอย่าง อีกทั้งเอฟเฟกต์แต่ละอย่างนั้นไม่ใช่ น้อยๆ ประหนึ่งดังทักษะขั้นสูงได้รวมออกมาด้วยตัวเอง โดยเฉพาะกับอันนึงที่เขียนเอาไว้ว่าสามารถสร้างความเสียหายธาตุไฟได้ หนึ่งพัน หน่วย และจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มความเร็วทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย อีกทั้งยังมีความเสียหายธาตุไฟเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีก ภูมิต้านทานธาตุไฟเองก็เพิ่มขึ้น และยังส่งผลถึงสมาชิกในปาร์ตี้อีกด้วย ศัตรูที่โจมตีเขายังจะได้รับความเสียหายธาตุไฟกลับคืนไปอีก ไม่เกินเลยนักที่จะบอกว่าหากใช้งานทักษะได้แล้วก็ เขาแทบจะมีสภาพเป็นอมตะภายในระยะเวลา สิบ นาทีที่ทักษะส่งผลเลยจริงๆ ฮะ คุ้มค่าจริงๆ นี่สินะที่เรียกว่าทักษะเทวะ ทักษะเทวะนั้นอาร์คเคยประสบพบเจอมาก่อนแล้ว มันคือสายฟ้าแห่งพระอินทร์ที่ชายสีแดงนั้นเคยใช้ มันเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลัง ที่เขาที่ทำการจัดการได้ทั้งอาร์ค ชัมบาร่า และลาลิเอเต้เพียงแค่การลงมือเพียงครั้งเดียว ก็สมกับชื่อของทักษะ ดาโกเนียนอัคคีอมตะ เขาแทบจะมีสภาวะเป็นอมตะหากว่าใช้งานทักษะเทวะ แต่ทว่ามันก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงของทักษะระดับเทวะอยู่ มันจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ภายในระยะของแถลงการพื้นที่ ซึ่งสิ่งนั้นหมายความว่าหากว่าอาร์คไม่สามารถใช้งานแถลงพื้นที่ได้ ทักษะนี้มันก็ไร้ความหมาย หากเขารู้ข้อมูลนี้ก่อน ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ต้องพ่ายแพ้อย่างหมดรูปกับชายสีแดงก็เป็นไปได้ ต่อให้ผู้ใช้งานรู้ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ แต่เราก็สามารถได้เปรียบหากว่าต่อสู้กับ monster ถ้าเราต่อสู้กับ monster ที่แข็งแกร่ง นี่คือหนทางที่จะใช้เพื่อคว้าชัยชนะเอามาไว้ในมือ ตอนนี้เจ้าก็ได้เป็นดราโกเนียนอัคคีคนหนึ่งแล้ว ผมจะใช้มันเป็นอย่างดี เพื่อเป็นเกียรติแก่ดราโกเนียนอัคคีครับ ลูมิเนสเข้าสู่ห้วงความคิดชั่วขณะหลังจากที่อาร์คตอบรับคำ แต่ในไม่ช้าเขาก็เริ่มพูดขึ้นอีกครั้ง เจ้า พอจะรับฟังคำขอสุดท้ายของข้าได้หรือไม่ หืม คำขอเหรอ หรือว่านี่คือสาเหตุแท้จริงที่เขามอบรางวัลอันสุดยอดเช่นนี้ให้กับอาร์คกันนะ แต่ว่าอย่างไรแล้วเขาก็ยินดีรับคำขอร้องจาก เอ็น พี ซี เสมอ คำขอร้องจาก เอ็น พี ซี นั่นก็หมายถึงภารกิจ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับเงินจากภารกิจชนเผ่าดาโคเนียนอัคคีเลยสักเหรียญ แต่เขาก็ได้รับสิ่งอื่นมามากมายเป็นการตอบแทนเรียบร้อย อ่ะ ไม่ต้องเกรงใจครับ ตอนนี้ผมถือเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ดาโคเนียนที่ทรงเกียรติแล้ว ขอบคุณ เจ้าได้แสดงให้เห็นแล้วถึงความกล้าหาญและความเหมาะสมจากการช่วยเหลือชนเผ่าดาโคเนียนอัคคี ข้าเชื่อมั่นในความกล้าหาญนั้น จึงคิดอยากจะร้องขอ วันก่อนข้าได้เล่าแล้ว เรื่องที่มากุระขโมยเอาตำราแห่งความอมตะ ซึ่งได้รับการเก็บรักษาไว้ในวิหารของดาโกเนียนอัคคี ตำราแห่งความอมตะนั่นเป็นสมบัติโบราณของชนเผ่าดาโกเนียนอัคคี ข้าไม่อาจจะทนเห็นมันอยู่ภายในมือของมากุระอีกต่อไป โปรดเก็บกู้มันกลับคืนมาด้วย มากุระ เอ่อ เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่พอจะทราบหรือเปล่าว่ามันอยู่ที่ไหนน่ะ อาร์คเอ่ยคำถามทั้งสีหน้าที่ต้องการจะช่วย ทว่าลูมิเนสเพียงแค่ส่ายหัวและถอนหายใจ เรื่องรายละเอียดนั้น ข้าไม่รู้ เฮ้อ เบาะแสเดียวก็คือ แผ่นหินที่วาเดลัสนำกลับมายังเมืองดาโคเนียน ข้านั้นพยายามจะหาเบาะแสจากแผ่นหินของวาเดลัสเมื่อครั้งนั้นดูแล้ว แต่ก็กลับไม่พบเจอสิ่งใด ลูมิเนสนำเอาแผ่นหินขนาดเล็กออกมา ออร่าอันชั่วร้ายลอยฟุ้งขึ้นมาจากตัวของมัน อีกทั้งยังคล้ายกับว่ามีโลหิตไหลเวียนอยู่ภายในหิน ลูมิเนสไม่ทราบถึงตำแหน่งที่แน่ชัด แต่ว่าเขาก็มีเบาะแส เข้าใจแล้วครับ ขณะที่อาร์คพยักหน้ารับ หน้าต่างข้อมูลภารกิจก็ปรากฏขึ้นในทันที ติ้ง ภารกิจได้รับความคืบหน้า ดวงวิญญาณชนเผ่าดาโกเนียนอัคคี เปลี่ยนเป็นปีศาจมากุระ ปีศาจมากุระคือหนึ่งในปีศาจที่เป็นหัวหอกในการโจมตีครั้งยุคดาร์กลอร์ด เมื่อหลายร้อยปีก่อน มากุระได้นำหนึ่งในชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีก่อการจลาจลจนกระทั่งเกิดการทำลายล้าง ท่านต้องค้นหาตำราแห่งความอมตะ ซึ่งถูกมากุระขโมยไปจากชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีกลับคืน หากท่านพบเจอปีศาจมากุระ ท่านจะสามารถได้รับเบาะแสถึงดาร์กลอร์ด แผ่นหินที่ปนเปื้อน ไอเทมภารกิจ แผ่นหินซึ่งสลักตัวอักษรโบราณเอาไว้โดยเลือดของปีศาจ ฮะ นี่มันภารกิจระดับตำนาน ด้วยระดับความยากที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเป็นภารกิจระดับตำนาน ภารกิจเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เบื้องหลังของนิวเวิลด์ เมื่อครั้งก่อนหน้าเขาก็เคยทำภารกิจระดับตำนานสำเร็จมาแล้ว และจะได้รับรางวัลพิเศษเป็นดาวทุกๆครั้ง อาร์คในตอนนี้สะสมเอาไว้ได้เจ็ดดวงแล้ว หากว่าสำเร็จภารกิจครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเขาจะได้รับทั้งสิ้นสิบดาว หืม ไม่รู้หรอกนะว่าจะได้อะไรน่ะ แต่ของที่จะได้มันจะต้อง หากว่าพิจารณาถึงระดับความยากของภารกิจในระดับตำนานแล้ว รางวัลต้องไม่ใช่ของทั่วๆไปอย่างแน่นอน เราต้องหาทางทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้เรายังถอดรหัสเพื่อหาตัวมากุระไม่ได้ ต้องรอ รอจนกระทั่งภูมิความรู้ความเข้าใจโบราณวัตถุมีครบสองร้อยหน่วยซะก่อน อ่ะ เข้าใจแล้วครับ ผมยินดีรับเอาไว้ และจะช่วยแก้ปัญหานี้เพื่อกอบกู้เผ่าดาโกเนนอัคคี ข้าเชื่อในตัวเจ้านะ ลูมิเนสพยักหน้าเล็กน้อยกับคำตอบของอาร์ค ดวงตานั้นไม่ช้าก็ได้หลับสนิทลง ร่างเริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นหินเหมือนกับรูปปั้นชนเผ่าดาโกเนียนอัคคี เพียงไม่นานตัวรูปปั้นเริ่มเกิดรอยแตกแยกก่อนที่จะป่นสลายกลายเป็นฝุ่นผง เขาจากไปดังเช่นที่กล่าวเอาไว้ ภารกิจทั้งหมดได้คลี่คลายลงแล้วแต่ชนเผ่าดาโกเนียนอัคคีสุดท้ายก็ต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ อาร์คมองยังฝุ่นผงดังกล่าวในขณะที่เดาะลิ้นออกมา นี่ช่างเป็น ภารกิจที่ทำให้เกิดรสขมขึ้นมาจริงๆ ก็มันเป็นภารกิจที่ขมขื่นใจอาร์คนะครับผม อาร์คนี่ก็เป็นคนที่เริ่มมีมนุษยธรรมขึ้นมาบ้างแล้วนะครับทุกคน ถึงแม้จะเป็น เอ็น พี ซี ในเกมก็ตามนะ อาร์คพึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้าที่คล้ายกับไม่สบายใจนัก ระหว่างนี้รูปปั้นอื่นๆที่ห้อมล้อมแท่นบูชาต่างก็เริ่มป่นเป็นผงกระจายหายไปจนหมด มีเพียงแค่กองผงจากตัวลูมิเนสเท่านั้น ซึ่งยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ถึงแม้จะตายไปแล้ว ก็ไม่คิดจะจากไปจากที่นี่งั้นเหรอ บางทีคำสาปของมากุระต่อเผ่าดาโกเนียนอัคคีคงจะส่งผลกับลูมิเนสด้วยอย่างนั้นสินะ ดาบแห่งธาตุลม อาร์คค่อนข้างจะเห็นใจอีกฝ่ายก่อนจะเลือกใช้ดาบแห่งธาตุลม เพียงสะบัดดาบ ลมหอบใหญ่ได้พัดผ่านธุลีของลูมิเนส พัดให้ไปไกลผ่านเทือกเขาฮวารยอง ตอนนี้คงจะเป็นอิสระแล้วสินะ ฮะ นี่มันอะไรกัน อาร์คก้มหัวลงไปยังตำแหน่งที่ธุลีของมาของลูมิเนสยังคงอยู่เมื่อครู่ มันมีกะโหลกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นหลังจากที่ถูกธุลีธุลีถูกพัดพา ในตอนแรกเขานั้นคิดว่าเป็นแค่กะโหลกธรรมดา แต่ว่าพอลองเข้าไปตรวจสอบให้ดีก็พบว่ามันไม่ใช่ ติ้ง กะโหลกดาโกเนียนอัคคี ไอเทมวัสดุระดับหายาก หืม ไอเทมวัสดุงั้นเหรอ อาร์คเองก็ไม่คิดว่าจะได้รับไอเทมอีกเมื่อลูมิเนสจากไปแล้ว แต่ก็น่าแปลก ราซากมักจะเผยท่าทีสนอกสนใจจ่อต่อกระดูกทุกครั้งที่พบ แต่แล้วกับกะโหลกของลูมิเนสที่อยู่ห่างไม่ถึงสามเมตร มันย่อมไม่มีทางที่ราซากจะไม่รับรู้และเข้าไปใกล้เพื่อสำรวจดู ราซากมองกะโหลกนี้อยู่พักหนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจแล้วสั่นหัวให้ หืม กระทั่งราซากยังบอกว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นวัสดุหายากนี่ มันก็ต้องมีประโยชน์อื่นสิ อาร์คเก็บกะโหลกไปก่อนที่จะออกจากเมืองดาโคเนียน ไม่ช้าหลังที่ก้าวเท้าผ่านเขตเมือง เมืองดาโคเนียนอัคคีเริ่มสั่นสะเทือน รอยแยกปริแตกได้ปรากฏขึ้นบนพื้นที่ก่อนที่ลาวาจะพวยพุ่ง และมันก็เริ่มจมหายไปกับลาวา ครับผมก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาให้อีกทีหนึ่งเนาะ มาอธิบายว่า นิยายเรื่องที่ผมจะทำเป็นเรื่องอะไรนะครับทุกคน ก็อาจจะเป็นตอนที่หนึ่งเล่าคู่กันไปเลยนะ เอาละขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Ark the Legend ก็มาพบกันใหม่ใน part ถัดไปครับผม สวัสดีครับ